ก็สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนใช้งานจอยรุ่นนี้นะครับผมเป็นจอยทรง Xbox นะครับผมสั่นได้ด้วยนะครับ มีมอเตอร์สั่นนะครับสำหรับการสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อจากทาง Shopee ได้นะถ้าเรามีลิงก์สั่งซื้อจาก Shopee นะครับหรือไม่ก็ทักมาทาง LINE หรือว่าทางแชททาง Facebook ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนเชื่อมต่อนะครับ ให้ตัวเนี้ยสามารถนะครับเล่นเกม Call of Duty นะครับได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ iOS รองรับทั้ง iPhone iPad นะครับผม Android ก็ใช้ได้กับ มือถือ Android นะครับตั้งแต่เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนเชื่อมต่อกับ iOS ก่อนนะครับผมวิธีใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ กดที่ปุ่ม B นะครับที่จอยค้างนะครับ อีกนิ้วหนึ่งกดที่ปุ่มสัญลักษณ์ที่เป็นรูปบ้านตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าปุ่ม Home นะฮะ ไฟมันจะกระพริบดวงที่ 4 แบบนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่บลูทูธนะครับจากนั้นก็เปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ แล้วก็เรียกสัญญาณตรงนี้เลยนะครับ มันจะเขียนว่า Dual Shock 4 นะครับผม ถ้าเชื่อมต่อนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟมันจะติดดวงที่ 4 นะครับ ไฟก็จะนิ่งแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เข้าเล่นเกม Call of Duty ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะฮะ ครับ จากนั้นก็เลือกโหมดใดก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น Multiplayer แล้วกันนะครับ ตอนนี้ควบคุมได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ กด reload อ๋อ ไปไหนหมด ครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่งโดรนไป ส่งโดรนหาตำแหน่ง นี่ฮะมันกดได้ทุกปุ่มเลยครับในจอย ใช้หน้าไม้แทนแล้ว โอ้ไม่โดน อันนี้ดอก เดียวร่วง ผม สำหรับการปิดใช้งานนะครับ ก็ปิดบลูทูธนะครับ ไปที่บลูทูธแล้วก็ปิดนะครับไฟมันก็จะดับให้อัตโนมัตินะครับดูนะกดปิดปุ๊บเนี่ยไฟมันจะดับทันทีเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นระบบ Android บ้างนะครับสำหรับ Android เนี่ยการเชื่อมต่อจะไม่เหมือนกันนะครับ Android เนี่ยจะต้องลงแอปนะครับ Shooting Plus V3 ก่อนนะครับก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Shooting Plus V3 แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมา จากนั้นมันจะขออนุญาตนะครับให้เราเลือกอนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นทำการเชื่อมต่อนะครับกดที่ปุ่ม A ค้างนะฮะ ไม่ใช่ปุ่ม B นะครับ A ค้างแล้วก็ตามด้วยปุ่ม Home นะครับไฟจะกระพริบดวงที่1นะฮะถ้าเป็นของ iOS จะกระพริบดวงที่4นะครับจากนั้นก็แตะตรงนี้นะครับ มันจะเด้งไปที่หน้าบลูทูธนะครับ ให้เราเปิดบลูทูธด้วยนะครับเปิดบลูทูธก่อนแล้วก็ ทำการจับคู่อุปกรณ์ใหม่นะครับ ชื่อสัญญาณจะชื่อว่า269นะฮะ โอ้อันนี้มันสั่นนะครับมีเสียงเมื่อกี้เนี่ย เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเชื่อมต่อได้ไฟมันก็จะ ติดมันก็จะนิ่งแบบนี้นะครับจากนั้น ใส่ที่หนีบเข้าไปนะครับที่หนีบก็ใส่จากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับแบบนี้เลย นะครับมันก็จะหนีบแน่นเลยนะฮะจากนั้นก็ไปที่ตัวแอป Shooting Plus V3 นะครับที่เราติดตั้ง เปิดขึ้นมา กด back กลับไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกมันจะมีอยู่2โหมดนะครับอันแรกเนี่ยมันจะเป็น multiplayer ครับอันขวาเนี่ยมันจะเป็น Battle Royale นะครับในนี้ผมจะเล่น multiplayer นะครับผมจะเลือกอันแรก แล้วก็กดเลือก เมนูที่3นะครับดาวน์โหลดค่าไปเซตไปที่ Control Up นะครับเมนูที่3อันนี้นะฮะเลือก จากนั้น move หน้าจอลงมานะครับให้หน้าต่างเนี่ยมันลอยขึ้นมานะฮะ เราสามารถซ่อนหน้าต่างลอยได้นะครับไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก ติดตั้งนะฮะ แล้วก็เลือกรูปบอลลอยน้ำนะฮะ กด ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กแล้วกดตกลงนะครับไอ้ตัว หน้าต่างลอยที่เป็นรูปวงกลมมันจะหายไปนะครับแล้วก็กด กลับไปนะฮะแล้วก็มูฟลงมาแล้วก็เข้าเกม แล้วก็เข้าเกม Call of Duty ได้เลยนะฮะ ก็ไปที่ฝึกซ้อมแล้วกันนะฮะลอง ดูแล้วกัน <laughs> ยังขี้เกียจผมยังขี้ ผมพอดีขี้เกียจเล่นนะครับเมื่อกี้เล่น พอดีเมื่อกี้เล่นจบไปแมตช์หนึ่งเลยฮะ ก็ไปที่ฝึกซ้อมนะฮะลองทดสอบดู ว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะฮะ นี่ฮะ ใช้ได้ปกตินะครับผม กดที่ select นะครับเพื่อโชว์ปุ่มเล็กๆนะครับ นี่ฮะเราก็จะรู้ว่าเราต้องกดปุ่มอะไรบ้างนะครับมันจะมีแสดงขึ้นมานะครับ กดเร่งเนี่ย กด หมอบ กด เห็นไหมฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Android นะครับ มันก็จะไม่เหมือน iOS นะฮะ มันก็จะใช้งานมันจะต้องใช้แอปช่วยนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ แล้วก็ออกจากเกม ก็มาที่ตัวแอปนะครับ แล้ว จากนั้นเราก็เวลาปิดใช้งานก็เปลี่ยนแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปิด บลูทูธไปนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับ iOS นะครับ พอเราปิดบลูทูธไปปุ๊บเนี่ยไฟมันยังติดอยู่นะครับ มันยังกระพริบอยู่ให้เรากดที่ปุ่ม สัญลักษณ์ให้เป็นรูปบ้านนะครับ หรือว่าปุ่มโฮมค้างนะครับ ให้ไฟดับ ค้างจนกว่าไฟจะดับนะครับ อันนี้คือปิดที่สมบูรณ์นะฮะผม โอเคครับสำหรับการสอนการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับเวลาซื้อนะครับก็ติดต่อมาทาง Facebook JOYPADBOY หรือว่าลิงก์ทาง Shopee ได้นะครับผม สวัสดีครับ